เป็นมนุษย์ของพวกเราถูกสร้างมาจากคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเรานั้นได้มีเพศสัมพันธ์กันเกิดมาจากคำว่าน้ำอสุจิเอง เป็นสิ่งที่ต่ำต้อยเป็นสิ่งที่เรามองดูเป็นหน้าขยะแขยงแต่น้ำอสุจินั้นอัลลอฮ์ให้เกิดมาเป็นตัวเรา อัลฮัมดุลิลละห์ ที่ผมและท่านได้มาเกิดเป็นมนุษย์แต่เป็นมุสลิมด้วยอัลฮัมดุลิลละห์ ดังนั้นเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย เราลองมาจัดเราลองมาดูประเภทของมนุษย์เนี่ย มนุษย์ก็จะมีผู้ที่ศรัทธากับผู้ที่ไม่ศรัทธา มนุษย์จะมีประเภทที่เรียกว่าเป็นคนที่อะไรครับเราใช้คำว่ามุสลิมก็ไม่ใช่มุสลิม ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเราเป็นมุมิน เรามีหลักคำสอน เรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเป็นคอลิกเป็นผู้สร้าง เราเป็นมัคโลกเป็นสิ่งที่ถูกสร้าง ดังนั้นเราต้องย้อนกลับไปถึงผู้สร้างก่อนเพื่อแสดงความกตัญญูแสดงการต่ออัต เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นผู้ถูกสร้างเรารู้ว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างเราเนี่ยท่านพี่น้องเราก็ลองมาดูมนุษย์ที่อยู่ในรอบๆตัวเราเนี่ย มนุษย์จะเป็นบุคคลที่มีลักษณะบริบทที่ต่างกัน บางคนก็เป็นคนรวย บางคนก็เป็นคนจน และเราก็จะเห็นว่า คนรวยกับคนจนในสังคมทุกวันนี้เนี่ย หรือในโลกนี้เนี่ย คนที่ได้รับการสรรเสริญเยินยอคือคนที่เป็นคนรวย คนที่เป็นคนจนนั่นพี่น้องครับ พูดอะไรก็ถือว่าคำพูดของเขาไม่มีค่า คนจนจะพูดปิ้นป้อนยังไงจะพูดตลบตะแลงอย่างไรหรือจะพูดในสิ่งที่โกหกบ้างจริงบ้างหรือแม้กระทั่งเราจะมองดูว่าคนรวยเนี่ยท่านพี่น้องครับใส่ทองที่เป็นทองเก๊ที่เรียกว่าทองหนักบาทหนึ่งแต่ซื้อเส้นละประมาณ 200-300 บาทเนี่ยคนเขาก็ยังมองว่าเป็นทองจริงอยู่นั่นแหละ แต่ถ้าคนจนเนี่ย อุตส่าห์เก็บเงินเพื่อที่จะซื้อทองใส่เหมือนเขาบ้างทองเส้นละบาทหนักเส้นละบาทนะท่านพี่น้องครับแต่เสร็จแล้วคนเขาก็มองว่าของจริงหรือเปล่าเนี่ย นี่คือสังคมที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราแค่คนรวยกับคนจนนะท่านพี่น้องครับแต่งตัวเนี่ยหรือใส่เครื่องประดับเนี่ย ก็ถูกมองไม่เหมือนกันแล้ว ในความเป็นมนุษย์ประเภทของมนุษย์อีกเหมือนกัน เราก็จะเห็นคนที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยท่านพี่น้องครับ มีคนที่มีความรู้กับคนที่ไม่มีความรู้ คนที่มีความรู้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเวลาถามอะไรเขาจะไม่ค่อยตอบ หมายความว่าเวลาเราไปมัสยิดเนี่ย เราไปเดินเจอกันเนี่ยหรือเวลาถ้าเราจะถามอะไรที่แบบเขา เหมือนคล้ายๆว่าหนึ่งเขาไม่ได้เตรียมตัวก็ได้หรือเขาอาจจะสอนเราทางอ้อมว่ามันไม่ใช่ที่เหมาะสมไม่ได้เหมือนกับในการถามตอบตอนกลางคืน ไม่ได้เหมือนกับการที่อยู่ในห้องเรียน แต่ท่านอยู่บนถนนท่านกำลังขับรถท่านกำลังจะเดินหรือแม้กระทั่งในร้านชากาแฟเนี่ย มันไม่เหมาะสมหรอกกับการที่จะไปคุยเรื่องศาสนาแล้วก็ถามว่าอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมมันเหมือนกับเรานั่นน่ะกำลังจะแสดงตนเป็นผู้รู้ และเรากำลังเอาเรื่องที่เป็นงานเป็นเรื่องของศาสนาเนี่ยไปคุยในที่ที่มันไม่เหมาะสมในเรื่องของการเรียนรู้ แต่เราจะเห็นอีกคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกชื่อว่าคนที่ไม่มีความรู้ ฉะนั้นคนที่ไม่มีความรู้นะท่านพี่น้องครับพยายามที่จะคุยให้ตัวเองนั้นมีความรู้ ที่พูดเช่นนี้เราจะเห็นว่าในหลายๆที่เนี่ยเวลานั่งคุยกันแล้วเสร็จแล้วเวลาถ้าไม่มีคนที่ไม่มีคนเรียนเนี่ย ไม่มีคนที่เรียนทางด้านสายภาษาอาหรับหรือด้านศาสนามาเนี่ยแล้วก็มีพวกเข้ากันอยู่ 3-4 คนเขาก็จะคุยอย่างนั้นคุยอย่างนี้อันนั้นถูกอันนี้ผิดคนนั้นไม่ดีคนนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วเขาก็พูดถูกบ้างผิดบ้าง นั่นคือการแยกประเภทของมนุษย์ว่าคนรู้ เขาจะพูดในที่ที่เหมาะสมเท่านั้นคนไม่รู้พยายามจะพูดเพื่อที่จะคุยว่าตนเองนั้นมีความรู้ อันนี้คือกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามที่เราเห็นลักษณะของมนุษย์ก็คือว่าคนที่มีการตะกับบด มีการโอหังมีการจองหอง บางคนเกิดมาเป็นลูกคนรวยเดินก็แทบจะไม่มองคนไหลนี่แทบไม่ตกแล้วท่านพี่น้องครับกลางอยู่อย่างนี้เลย หรือบางคนอาจจะบอกว่าพ่อของฉันมีบารมี สามารถที่จะชี้นิ้วสั่งใครก็ได้ แต่ถ้าเราไปดูชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้สอนเราไว้อย่างไรกับการที่ทาสอยู่ในบ้านเราจะดูแลเขาอย่างไร ถึงแม้ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺ ในความเป็นมนุษย์ ของพวกเรา ไม่ว่าจะตัวผมหรือตัวท่านก็ตามเนี่ย มันมีอามานะห์ที่จะต้องรับผิดชอบ มีการใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยาอย่างไรให้เกิดความปลอดภัย เราทุกคนท่านพี่น้องครับเราอยาก จะบอกว่า เราต้องการที่จะลาจากโลกนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาใกล้จะตายนั้นด้วยกับความ สลามัตรอห์มัต ก็มีความปลอดภัย รอดพ้นจากการถูกหลอกจากชัยฏอนขณะที่จะวิญญาณออกจากร่าง แล้วก็รอดปลอดภัยจากการที่จะถูกฟิตนะห์และอาซาบในหลุมฝังศพ แล้วก็รอดในการที่จะโดนอาซาบในขุมนรกเพื่อที่จะไปอยู่ในสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า แต่การกระทำ อย่างไรล่ะครับท่านพี่น้องครับมันจะถึงเป้าหมายที่ได้กล่าวข้างต้น เราจะบอกว่าเราอยากจะไปสวรรค์แต่เราไม่ทำอะไรที่จะพาไปสู่สวรรค์ เราไม่ละหมาด เราไม่ทำการถือศีลอด มีทรัพย์เราก็ไม่ออกซะกาต เรามีความสามารถมีเงินเราก็ไม่ไปทำฮัจญ์ แล้วเราก็บอกว่าฉันจะไปสวรรค์ของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์มุสตานท่านพี่น้องครับขออัลลอฮ์ทรงช่วยเหลือและทรงฮิดายะห์ให้กับบุคคลที่ยังไม่ละหมาด ขออัลลอฮ์ทรงฮิดายะห์เปิดใจให้กับบุคคลที่ยังไม่ทำการถือศีลอด ขออัลลอฮ์ทรงฮิดายะห์เตาฟีกให้กับบุคคลที่มีทรัพย์สมบัติยังไม่ออกซะกาตและไม่ไปทำฮัจญ์เลยเถิด เรามีความเป็นห่วงและเรามีความรักต่อคนกลุ่มนั้นว่าไม่ได้หมายความว่าซะกาตจะต้องออกให้เรา ซะกาตนั้นท่านอยู่ตุ้งคุท่านก็ออกให้กับคนตุ้งคุท่านอยู่เบตงท่านก็ออกให้กับคนเบตงท่านอยู่แม่สายท่านก็ออกให้กับคนแม่สายก่อน ถ้ามันหมดแล้วหรือหาคนไม่ได้แล้วท่านพี่น้องท่านก็ดูองค์กรท่านดูมูลนิธิเอา แล้วก็สามารถที่จะให้ซะกาตข้ามถิ่นข้ามจังหวัดเพื่อให้เกิดความดีกับคนที่จะรับตรงนั้นถ้าเรารู้ว่าเขาเหมาะสมกับการรับ ดังนั้นเมื่อเราอยู่ในสังคมเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเลือกเพื่อน ที่จะทำงานร่วมกัน เราไม่สามารถเลือกเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน เห็นไหมครับท่านพี่น้องวันนี้นะวันนี้เนี่ยเวลาเราจะส่งลูกของเราเราจะเลือกโรงเรียนให้กับลูกของเรา เราจะเห็นคนที่มีอีหม่านก็จะบอกว่าโรงเรียนไหนก็ได้ขอให้ลูกสาวของฉันได้คุมฮิญาบ โรงเรียนไหนก็ได้ขอให้ลูกชายของฉันได้นุ่งเกงขายาว โรงเรียนไหนก็ได้ขอให้ลูกของฉันได้ละหมาดกลางวันและละหมาดวันศุกร์ นี่คือมุสลิมผู้มีอีหม่านผู้มีศรัทธา แต่ก็ยังมีมุสลิมอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าโรงเรียนไหนก็ได้ที่ลูกของฉันพูดภาษาอังกฤษเก่ง โรงเรียนไหนของฉันโรงเรียนไหนก็ได้ที่ลูกของฉันเก่งวิทย์คณิต แต่ไม่ได้ละหมาดวันศุกร์อยู่ม.4 แล้วอยู่ม.5 แล้วอยู่ม.6 แล้วท่านพี่น้องครับ อดีตอาจจะมีโรงเรียนสอนศาสนาน้อย โรงเรียนที่เป็นของโรงเรียนของอิสลามน้อยแต่ณวันนี้ท่านพี่น้องขอย้ำนะครับว่าโรงเรียนเกือบทุกที่นะมีเกือบหมดแล้ว แต่ถ้ายังไม่มีก็ต้องบอกฝากว่าทำไมพี่น้องมุสลิมที่อยู่ในแต่ละโซนในแต่ละจังหวัดในแต่ละภาคไม่คิดที่จะสร้างโรงเรียนเป็นของตนเองในเขตและภาคตนเอง ทำไมไม่สร้างโรงเรียนประจำทำไมไม่ยกระดับ เราอยู่ทำอะไรกัน ผู้นำ องค์กร ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำในเรื่องของการที่จะกระตือรือร้นได้สิ่งต่างๆเนี่ยเราทำได้มากมายเราสร้างนั่นสร้างนี่ได้แต่สิ่งที่จะสร้างโรงเรียนให้มันเป็นเอกภาพ และเป็นโรงเรียนที่มีความเป็นตัวตนของอิสลามเนี่ยท่านพี่น้องครับ เราไปทำฮัจญ์เราก็เห็นโรงเรียนที่อยู่ในนครมักกะในนครมะดีนะห์ เราไปประเทศมาเลเซียเราก็เห็นประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นประเทศที่อยู่หลากหลายเหมือนเรามีหลายศาสนาเหมือนเราแต่เขาสามารถที่จะมีตัวตนเป็นอัตลักษณ์ของเขาได้ว่าเขาจะสร้างโรงเรียนอย่างไรเรียนทั้งภาษาอาหรับภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษามาลายู ทำไมเขาทำได้เรียน 7 โมงเช้าด้วยซ้ำแล้วก็เลิกแค่บ่ายโมงเอง ทำไมคนของเขาทำได้ แต่ของเราท่านพี่น้องเรียนกันตั้งแต่7 โมงกลับมา4 โมงเย็นต้องเรียนฟัดดูอีนต่อต้องเรียนกุรอานต่อภาคกลางคืน2 ทุ่มลูกเรายังไม่ได้นอนเลย 2 ทุ่มต้องมานั่งทำการบ้านเพื่อที่จะส่งพรุ่งนี้เช้าอีกถ้างานเยอะบางคนไม่ไปโรงเรียนอัลกุรอานแล้วก็นั่งทำการบ้าน เรากำลังจัดสรรอะไรกันอยู่หรือเปล่าจนกระทั่งลูกหลานของเราเนี่ยมันเรียนเยอะไปหรือเปล่า หรือใช้เวลาน้อยไปหรือเปล่าหรือใช้เวลาไม่คุ้มค่าหรือเปล่า ดังนั้น จึงเป็นเรื่องที่บอกว่า คนที่มีอีหม่านท่านพี่น้องครับ อาจจะบอกว่าความคิดต่างกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเนี่ย ได้สติปัญญามาทุกคน แต่ความคิดไม่เหมือนกันของแต่ละคน บางคนท่านพี่น้องครับมีทรัพย์สมบัติ มีเงินทอง แต่ฉันไม่มีความสามารถในการที่จะบริหาร ฉันก็ ดูแลทรัพย์สมบัติของฉันอยู่อย่างเนี้ย แต่บางคนมีความคิด มีการศึกษาสูง อยากจะทำนั่นอยากจะปลูกโรงเรียนอยากจะสร้างโรงเรียนอยากจะมีโรงเรียนเพื่อที่จะให้เด็กในชุมชนนั้นได้มาเรียนเพื่อที่จะมีการเรียนภาษาอาหรับมีภาษาอังกฤษมีละหมาดอยู่ประจำเลยก็ได้แต่ไม่มีตังค์ ไม่มีที่ดิน บางคนไม่ทำอะไรเลยท่านพี่น้องครับไม่มีตังค์ด้วยแล้วไม่คิดด้วยเนี่ยคือลักษณะของมนุษย์ที่เราจะเห็นชัดๆกันก็คือว่าหนึ่งมีทรัพย์สมบัติแต่ไม่คิดเพราะเขาคิดไม่เป็น สองมีความคิดแต่ไม่มีทรัพย์สมบัติ สามฉันไม่คิดและฉันไม่ยุ่งอะไรทั้งสิ้นฉันอยู่ของฉันไปวันๆหนึ่งในคนที่สาม สี่ไม่คิดด้วยแต่ขวางเขาอยู่ตลอดใครทำอะไรฉันขวางเนี่ยสี่ประเภทเนี่ยในสังคมที่มีความวุ่นวาย ถ้าเราเอาคนสองคนคนแรกกับคนสองมารวมกันนะท่านพี่น้องนะ ยังก็ถามว่าในชีวิตผมอยากทำอะไร ผมอยากมีโรงเรียน ทุกวันนี้ผมเป็นครูที่สอนหนังสืออยู่ที่สลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยอัลฮัมดุลิลละห์ อย่างน้อยก็คือได้สอนสิ่งที่เราได้เรียนมา แต่ถามว่าทำไมอยากมีโรงเรียน เวลาเราไปคุยกับเพื่อนต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ เขาสอนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยเขาจะจบด็อกเตอร์แล้วเขาลาออกท่านพี่น้องครับเป็นหัวหน้าแผนกเป็นคณบดีด้วย เขาไปเปิดโรงเรียนอนุบาล เป็นคนให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คนอื่นบริหาร แต่เขาไปเปิดโรงเรียนที่เป็นอะไรครับเหนือกว่ามัธยม ด้านภาษาอาหรับล้วนๆท่านพี่น้องลองฟังดูงี้นะครับว่าท่านอยากเหมือนผมไหม เขาเป็นคนที่ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเล่าประวัติของเขา เขาเป็นคนที่ได้ชื่อว่าไปเรียนประเทศแอฟริกาทางเหนือเนี่ยประเทศหนึ่งในกลุ่มของประเทศอาหรับก็คือซูดาน ไปตั้งแต่อายุ17แต่เขาไปเรียนเพียง8ปีเขาจบปริญญาตรี2ใบปริญญาโท2ใบ แล้วก็เรียนด็อกเตอร์ยังไม่ทันจบ แต่เสร็จแล้วเขากลับมาเขาสอนมหาลัย แล้วเขาก็มีความภาคภูมิใจเหมือนคนทั่วๆไป จบปริญญาโทแล้วก็เก่งภาษาอาหรับมากแล้วก็ความสามารถเขาเก่งมาก เขาสามารถที่จะสอนจนกระทั่งเป็นหัวหน้าแผนกภาษาอาหรับ ในมหาวิทยาลัยนั้น แต่สุดท้ายเขาไปเจอเด็กเล็กๆที่เป็นลูกของข้าราชการเนี่ยท่านพี่น้องครับ อ่านกุรอานไม่ได้ เพราะไม่ค่อยมีเวลา ก็ขอแรงครูเนี่ยอาจารย์คนเนี้ยไปสอนตามบ้าน เวลาสอนได้ประสบความสำเร็จท่านพี่น้องจุดหนึ่งที่เขาบอกเขาพลิกชีวิตและเปลี่ยนชีวิตของเขากับการรับตำแหน่งของการเป็นอาจารย์ที่อยู่ในมหาลัยก็คือ พ่อแม่ของเด็กนะท่านพี่น้องครับ ถามว่า แล้วเมื่อไหร่จะสอนฉันล่ะ ฉันอยากอ่านกุรอานได้เพราะฉันก็ไม่มีเวลาฉันมัวแต่มาทุ่มเทอยู่กับการงานวันวันหนึ่งก็คืออะไรครับเดี๋ยวบินไปประเทศนี้เดี๋ยวบินไปประเทศนี้เพราะเป็นธุรกิจ เสร็จแล้วเขาก็จึงคิดว่า ไม่ใช่แล้ว ที่อัลลอฮ์ให้เขาได้ไปเรียนที่ประเทศซูดานเนี่ยคงจะไม่ได้มาอยู่บนเหมือนคล้ายๆอยู่บนหอคอยกับการอยู่ในมหาลัย แต่รากหญ้าแล้วท่านพี่น้องครับชาวบ้านล่ะใครจะเป็นคนดูแลใครจะเป็นคนสอน เขาทิ้งมหาลัย เขากลับไปอยู่ทางจังหวัดบ้านเขาที่เป็นชนบท แล้วเสร็จแล้วเขาก็ไปเปิดโรงเรียนให้คนรวยนะท่านพี่น้องครับเป็นคนบริหารให้ลูกของคนรวยเป็นคนดูแลแต่เขาเป็นคนวางหลักสูตรว่าระดับอนุบาลเนี่ย3 ปีเนี่ยควรจะเรียนอะไรสอนอะไร แต่เน้นหนักไปในเรื่องของการใดอัคลากจริยธรรม ที่เป็นสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดอังกฤษ วิทย์คณิตเรียน วิทย์คณิตยังไม่ได้มีอะไรสำหรับเด็กแต่ว่าในเรื่องของเบสิกเบื้องต้นนะท่านพี่น้องอนุบาลก็คือคณิตเขาก็มีภาษาอังกฤษ วันหนึ่งเขาก็เรียนภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษแล้วก็มีภาษาอาหรับ เสร็จแล้วท่านพี่น้องเขาไปเปิดโรงเรียนของเขาเอง ที่บอกว่าเปิดเหนือก็มัธยมแต่ไม่ใช่มหาลัยก็หมายความว่า โรงเรียนของเขาเนี่ยเขาจะรับเฉพาะเด็กม.5 ฟิลิปปินส์มีเรียนแค่ม.5 ไม่มีม.6 มัธยมเขามี5 ปี เขารับเด็กที่จะเรียนโรงเรียนเขาปีละประมาณ 30-40 คนโดยประมาณ ก็คือห้องหนึ่งหรือ2ห้องแหละ แต่เด็กที่จะเรียนของเขาได้หนึ่งต้องสอบภาษาอังกฤษ ในวิชาวิทย์กับคณิตผ่าน ผมยังถามว่าถ้าลูกของผมส่งไปเรียนฝากไปเรียนเนี่ยรับไหมเขาบอกก็ตามกติกา สอบคณิตกับวิทย์เป็นภาษาอังกฤษ ถามว่าสอบนะฮูสอบไหมไม่ สอบกุรอานรุกลอีมานไหมไม่สอบ บางคนมายังกะลิมอไม่ได้เลยแต่เป็นมุสลิมนะท่านพี่น้องนะนี่คือคำพูดจากปากของเขาเนี่ย เด็กมาพูดอาหรับไม่ได้กะลิมอไม่ได้ก็มีแต่เขามีข้อแม้ว่าภาษาอังกฤษวิทย์คณิตได้ เวลาเขารับท่านพี่น้องครับเขาบอกว่าเด็กจบม.5 สามัญได้หมดแล้ววิทย์คณิตฟิสิกส์เคมีสังคมอะไรเรียนมาหมดแล้ว เพียงแต่มาปรับจูนว่าให้เรียนภาษาอาหรับเพื่อการสื่อสารอีก2 ปี ฟังพูดอ่านเขียน สอนเรื่องซีเราะห์สอนเรื่องเตาฮีดสอนเรื่องชีวประวัตินบีสอนเรื่องประวัติของบรรดาศาสดาท่านก่อนๆสอนเรื่องฟิกสอนเรื่องอะไรครับวาทศิลป์สอนสำนวนโวหารอะไรต่างๆในเรื่องของภาษาเนี่ย2 ปี แล้วเสร็จแล้วตอนนี้ท่านพี่น้องวันที่ผมได้ไปอยู่กับเขาที่อินโดนีเซีย และมีโอกาสที่ไปเยี่ยมโรงเรียนของสาขาที่ริยาดเปิดในนครจาการ์ตา เป็นวันที่ผมบอกผมก็อิจฉาเขา เด็กฟิลิปปินส์จบ18คน อาจจะมากกว่านั้นแต่เขาบอกปีเนี้ย18คนที่จบที่ มหัดที่เป็นสาขาของมหาลัยที่ริยาดเนี่ยของอิหมัมเนี่ย18คนคือลูกศิษย์ของเขาชุดแรกที่ผมบอกว่าเขาจบกลับมาแล้วเขาออกจากมหาลัยมาเปิดโรงเรียนเนี่ยเด็กชุดเนี่ยเป็นชุดแรกของเขาที่มาจากทั่วทุกจังหวัดในประเทศของเขา เสร็จแล้วจบหลักสูตรของมหาวิทยาลัยปริญญาตรีมาเรียนภาษา2ปีท่านดูนะครับเรียนของเขา2ปีมาเรียนมหาลัย เตรียมภาษาอีกปีถึง2ปีเขาบอกให้เรียน2ปีเพราะต้องการจะเอาข้อมูลเพื่อกลับไปพัฒนาในบ้านของเขาและเรียนมหาลัยอีก4ปีสุดท้ายเด็ก18คนนี้เรียน6ปีจบปริญญาตรีคือลูกศิษย์ของเขาที่เขาสร้างมา อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องนั่นคือความสำเร็จของเขาเราไม่มีแต่เราก็แอบดีใจกับเขา แล้วเขาก็พูดบนรถว่า18คนนี้ มีคนหนึ่งที่เป็นมุอัลลัฟเป็นคนคริสต์ แต่เสร็จแล้วมาเรียนกับเขา2ปี อยู่กับเขา2ปีท่านพี่น้องขึ้นคุตบะห์เป็นภาษาอาหรับได้ ขึ้นคุตบะห์สามารถพูดให้คนฟังเนี่ยร้องไห้ได้ นั่นคือความซาบซึ้งนั่นคือฮิดายะห์นั่นคือเตาเฟกที่อัลลอฮ์ทรง